ความสกปรก
กลิ่นเหม็นค่ะ
ของเน่าเสีย
ขวดพลาสติก กระดาษ
เศษอาหารค่ะ
ถ่านไฟฉายที่ใช้แล้ว
ถุงพลาสติกใช้แล้ว
หน้ากากอนามัยใช้แล้ว
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยมีขยะมูลฝอยชุมชนถึง ยี่สิบหกล้านเก้าแสนห้าหมื่น ตัน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบ ตันต่อวัน และเรากำลังสร้างสิ่งที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นเหม็นเน่าเสีย สร้างแหล่งเพาะโรค ทำลายสิ่งแวดล้อม และทำให้โลกร้อนในปริมาณมากเท่ากับรถบรรทุก สิบแปด ล้อถึง สองพันสี่ร้อย คัน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในฐานะกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ได้ตระหนักถึงปัญหาอันใหญ่หลวงที่เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของคนไทย ทั้งยังเป็นการตอบสนองนโยบายของกระทรวง จึงได้ริเริ่มโครงการ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรือ อถล หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Local Environment Volunteer หรือ แอล อี วี ขึ้น อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรือ อถล เป็นการรวมกลุ่มประชาชนในท้องถิ่นที่มีจิตอาสา สมัครใจ เสียสละ และอุทิศตน ต้องการช่วยเหลืองานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย ร่วมปกป้อง และรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันมีอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกถึง สิบสี่ ล้านคนแล้วทั่วประเทศ อถล มีสัญลักษณ์เป็นรูปหยดน้ำ ประกอบด้วยสี่สีได้แก่ สีน้ำเงินหมายถึงน้ำ สีเขียวหมายถึงต้นไม้ สิ่งแวดล้อม สีน้ำตาลหมายถึงดิน และสีเทาหมายถึงมลพิษและขยะ
เทศบาลตำบลเวียงตาลได้เล็งเห็นความสำคัญของการบริหารจัดการขยะและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยมีเป้าหมายหลักคือการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างชาญฉลาด ลดผลกระทบทางลบต่อสิ่งแวดล้อม โดยการขับเคลื่อนกิจกรรมอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อทล เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ ซึ่งเริ่มต้นจากครัวเรือนในการคัดแยกขยะต้นทาง ประกอบกับเทศบาลตำบลเวียงตาลได้จัดตั้งและขับเคลื่อนกองทุนธนาคารขยะตำบลเวียงตาล โดยให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการลดปริมาณและคัดแยกขยะตามหลักการสามช คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ และกลับนำมาใช้ใหม่ เพื่อการลดขยะตั้งแต่ต้นทางอย่างมีประสิทธิภาพ และยังเป็นการเปลี่ยนขยะให้เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีแรงจูงใจ และเป็นกำลังใจให้กับประชาชนที่มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันบริหารจัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เทศบาลตำบลเวียงตาล จึงได้ขับเคลื่อนโครงการเชิดชูเกียรติคนดีศรีเวียงตาล ต้นแบบแห่งความดีงาม ประเภทรางวัลคนดีศรีเวียงตาลชุมชนคนต้นแบบจำนวน ยี่สิบสอง คน ซึ่งบุคคลผู้ที่ได้รับรางวัลดังกล่าว เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อทล ของตำบลเวียงตาล และเป็นสมาชิกของโครงการธนาคารขยะ เวียงตาลแยกแลกยิ้ม อีกทั้ง ยังเป็นผู้มีจิตอาสา มีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะต้นทางอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ดังนั้น การบริหารจัดการขยะและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ใช่เพียงภารกิจของหน่วยงานรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเท่านั้น แต่คือความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในชุมชน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง และสร้างคุณค่าใหม่ให้กับสิ่งที่เคยถูกมองว่าไร้ค่า กลายเป็นประโยชน์และรายได้กลับคืนสู่ครัวเรือนและชุมชน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นผลจากพลังความสามัคคี ความเสียสละและจิตสำนึกอันงดงามของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก รวมทั้งสมาชิกธนาคารขยะทุกท่าน ที่ได้ร่วมสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม เทศบาลตำบลเวียงตาลขอขอบคุณ และขอแสดงความชื่นชมต่อทุกท่าน ที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนงานด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างชุมชนที่น่าอยู่ และส่งต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีงามให้กับลูกหลานในอนาคตต่อไป